อ่าสบายดีกูที่เขาเบิ่งคลิปนะฮะ ตอนนี้ไว้ซองก็ Max FC มื้อนี้จะมาอัปเดตผลบานเมื่อคืนนี้เนาะ เริ่มกันที่บานเตะเอฟเอคัพเนาะ โวแลนวูดเนาะแพ้กับวิลมอร์ไปศูนย์ประตูต่อสองเอเวอร์ตันชนะลอตเตอร์แฮมไปสองประตูต่อหนึ่งส่วนลูตันทาวน์ชนะเรดลิงหนึ่งประตูต่อศูนย์นอริชซิตี้ชนะนอริชซิตี้ชนะโคเวนทรีเนาะหนึ่งประตูต่อสองประตูต่อศูนย์นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะคาร์ดิฟหนึ่งประตูต่อศูนย์ซอรี่ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้สองศูนย์บอร์นมัธชนะโอแฮมสี่ประตูต่อหนึ่งแบล็กเบิร์นโรเวอร์แพ้กับลอนคาสเตอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนแบล็กพูลเสมอกับเวสต์บรอมวิชไปสองประตูต่อสองบริสตอลโรเวอร์แพ้กับเชฟฟิลด์สองประตูต่อสามส่วนเบิร์นลีย์เสมอกับมิลตันคินดอนหนึ่งประตูต่อหนึ่งเอ็กเซลเตอร์แพ้ให้กับเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปศูนย์ประตูต่อสองคินปาร์คเรนเจอร์แพ้กับฟูแลมศูนย์ประตูต่อสองส่วนสตีฟเนจแพ้กับสวอนซีศูนย์ประตูต่อสองสโต๊คแพ้กับเลสเตอร์ศูนย์ประตูต่อสี่บีคอนชนะเบรสตันไปสี่ประตูต่อหนึ่งอาร์เซนอลชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อศูนย์ส่วนเบรนท์ฟอร์ดชนะบริสตันโบไปสองประตูต่อหนึ่งฮัตเตอร์ฟิลด์แพ้กับพีสมิธไปสองประตูต่อสามส่วนแมนยูชนะวัตฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนบานเตะลีกเอิงฝรั่งเศสบ็อกโดชนะดอริยองไปสองประตูต่อหนึ่งดีชงเสมอกับโอลิมปิกมาร์เซยศูนย์ประตูต่อศูนย์เนาะส่วนดองแพ้กับสตาร์บูดศูนย์ประตูต่อหนึ่งเม็ตเสมอกับนิสหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนโมนาโกเอาชนะอองเซไปได้สามประตูต่อศูนย์มงปูริเยเสมอกับน็องหนึ่งประตูต่อหนึ่งนิมแพ้ลิวไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะแบนไปได้สามประตูต่อศูนย์แล่งชนะแซงเอเตียนสามประตูต่อหนึ่งส่วนแลนเสมอกับดียงไปสองประตูต่อสองเห็นให้ตารางคะแนนตอนนี้อันดับที่หนึ่งยังเป็นดียงเนาะแข่งสิบเก้านัดมีสี่สิบแต้มส่วนปารีสแข่งสิบเก้านัดมีสามสิบเก้าแต้มลิวแข่งสิบเก้านัดมีสามสิบเก้าแต้มเนาะโมนาโกแข่งสิบเก้านัดมีสามสิบเก้าแต้มคือกันส่วนท้ายตารางตอนนี้อันดับที่สิบแปดเป็นดีซงเนาะแข่งสิบเก้านัดมีสิบสี่แต้มอันดับที่สิบเก้าเป็นดอริยองแข่งสิบเก้านัดมีสิบสองแต้มแล้วก็อันดับที่ยี่สิบเป็นนิมแข่งสิบเก้านัดมีสิบสองแต้ม ส่วนบานเตลาลีกาสเปนแข่งสี่คู่ด้วยกันเซบียาเอาชนะเรอัลโซเซดัดสามประตูต่อสองแอตมาดริดกับแอตเลติกบิลเบานี่เลื่อนเนาะส่วนกรานาดาแพ้กับบาร์เซโลนาไปสี่ศูนย์ประตูต่อสี่โอซาซูนาเสมอกับเรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้อันดับที่หนึ่งเป็นแอตมาดริดเนาะแข่งสิบห้านัดมีสามสิบแปดแต้มอันดับที่สองเป็น เรอัลมาดริดเนาะแข่งสิบแปดนัดมีสามสิบเจ็ดแต้มอันดับที่สามเป็นบาร์เซโลนาแข่งสิบแปดนัดมีสามสิบสี่แต้มอันดับที่สี่บียาร์เรอัลเนาะแข่งสิบแปดนัดมีสามสิบสองแต้ม อันดับที่ห้าเป็นเรอัลโซเซดัดแข่งสิบเก้านัดมีสามสิบแต้ม ส่วนท้ายตารางตอนนี้อันดับที่สิบแปดเป็นเอสเซแข่งสิบห้านัดมีสิบหกแต้ม อันดับที่สิบเก้า เป็นโอซาซูนาแข่งสิบเจ็ดนัดมีสิบห้าแต้มอันดับที่สามเป็นอูเอสกาแข่งสิบเจ็ดนัดมีสิบสองแต้ม บานเตกันโซซีเรียอาอิตาลีเนาะเบเนเวนโตแพ้กับ อาตาลันตาไปหนึ่งประตูต่อสี่ เจนัวชนะโบโลญญาสองประตูต่อศูนย์เอซีมิลานชนะ โตริโนไปสองประตูต่อศูนย์ เฮ็ดให้ตารางคะแนนตอนนี้อันดับที่หนึ่งยังเป็นเอซีมิลานเนาะแข่งสิบเจ็ดนัดมีสี่สิบแต้มอันดับที่สองอินเตอร์แข่งสิบหกนัดมีสามสิบหกแต้มอันดับที่สามโรม่าแข่งสิบหกนัดมีสามสิบสามแต้มอันดับที่สี่อาตาลันตา แข่งสิบหกนัดมีสามสิบเอ็ดแต้มอันดับที่ห้ายูเว่ แข่งสิบห้านัดมีสามสิบแต้ม ส่วนท้ายตารางตอนนี้อันดับที่สิบแปดเป็นปาม่าเนาะแข่งสิบหกนัดมีสิบสองแต้ม อันดับที่สิบเก้าโตริโนแข่งสิบเจ็ดนัดมีสิบสองแต้มอันดับที่ยี่สิบโคโตเน่แข่งสิบหกนัดมีเก้าแต้ม ส่วนบานเตะ บุนเดสลีกาเนาะเป็นเลเวอร์คูเซนเสมอกับเบรเมนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งไฟบวก ชนะโคโลนห้าประตูต่อศูนย์ ไมนซ์แพ้กับแฟรงก์เฟิร์ตศูนย์ประตูต่อสอง ซาลเกชนะฮอฟเฟนไฮม์สี่ประตูต่อศูนย์ ยูเนียนเบอร์ลินเสมอกับ โบบวก ไปสองประตูต่อสองส่วนอาร์บีไลป์ซิกแพ้กับดอร์ทมุนด์ไปหนึ่งประตูต่อสาม เฮ็ดให้ตารางคะแนนตอนนี้อันดับที่หนึ่งยังเป็นบาเยิร์นเนาะแข่งสิบห้านัดมีสามสิบสามแต้มอันดับที่สองไลป์ซิก แข่งสิบห้านัดมีสามสิบเอ็ดแต้มอันดับที่สามเลเวอร์คูเซนแข่งสิบห้านัดมียี่สิบเก้าแต้มอันดับที่สี่ดอร์ทมุนด์แข่งสิบห้านัดมียี่สิบแปดแต้มอันดับที่ห้ายูเนียนเบอร์ลินแข่งสิบห้านัดมียี่สิบห้าแต้ม ส่วนท้ายตารางตอนนี้อันดับที่สิบหกเป็นบีลีเฟลเนาะแข่งสิบสี่นัดมีสิบแต้ม อันดับที่สิบเจ็ดเป็น ซาลเกแข่งสิบห้านัดมีเจ็ดแต้มอันดับที่สิบแปดเป็นไมนซ์แข่งสิบห้านัดมีหกแต้มโอเคนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเท่านี้เนาะบ๊ายบาย